ซื้อขายของกันเราเป็นฝ่ายขายปรากฏว่าคู่กรณีรับสินค้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าเขาไม่พอใจอะไรบางอย่างนะครับ แล้วมาดำเนินการแจ้งความตำรวจออกหมายเรียกเรียบร้อยแล้วจะทำอย่างไรดีนะครับ ในเรื่องนี้ก็มีคนโทรมาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับการขายของไปแล้วเนี่ยแหละนะขายไปแล้วเรียบร้อย ปรากฏว่าทางผู้ซื้อเนี่ยนะครับ มาแจ้งความภายหลังโดยอ้างว่าสินค้าไม่ตรงปกนะครับ อันนี้ในกรณีนี้เนี่ยนะครับผมก็มองว่าเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ คือถ้าหากว่าคุณเป็นการซื้อขายกันเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ฉ้อโกงเขาเลยเนี่ยนะครับ ส่งมอบของให้เรียบร้อยนะครับ แค่ของอาจจะมีตำหนิหรือว่า ในส่วนของของที่ ตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะไม่ตรงสเปคเขาบ้างบางส่วนเล็กน้อยเนี่ยนะครับ ถ้าเขาไม่พอใจเนี่ยนะครับเขาก็ต้องไปดำเนินการฟ้องแพ่งหรือคืนสินค้ามาแล้วขอเงินคืนนะ แต่ว่าถ้าไปดำเนินการแจ้งความเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าฟังว่าเป็นการซื้อขายแล้วได้ของไปแล้วเนี่ยปกติเนี่ยตำรวจจะ ไม่รับแจ้งความนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าไปแจ้งความกันอีท่าไหนนะ อาจจะมีการบิดข้อเท็จจริงกันเพื่อไปแจ้งความให้ตำรวจรับเรื่องก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าตำรวจรับเรื่องมาปกติแล้วเนี่ยถ้ารู้ก่อนเนี่ยตำรวจจะไม่รับแจ้งความอยู่แล้วครับ ในกรณีอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันผิดปกติครับ ทางแก้นะครับในกรณีที่เราถูกหมายเรียกในกรณีอย่างนี้เนี่ยมีอยู่ 2-3 ทางด้วยกัน 1 คือเจรจาไกล่เกลี่ยนะ ก็ลองไปคุยกับเขาดูว่าเขาต้องการอะไรต้องการเงินคืนเท่าไหร่หรือเยียวยาความเสียหายกัน อันนี้ก็ต้องคุยเจรจาไกล่เกลี่ยนะ หรือทางที่2นะ ก็คือสู้คดีสู้ว่าเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนี่แหละนะฮะเราไม่ได้เป็นการฉ้อโกงเลยสินค้าก็ส่งมอบให้คุณเรียบร้อยนะครับ แล้วกรณีที่3เนี่ยนะฮะไอ้รับสารภาพมันคงไม่รับสารภาพอยู่แล้วล่ะครับ เพราะเราไม่ได้ทำผิดนะครับ ทางที่3คือฟ้องกลับครับ การที่คุณมาแจ้งความทั้งที่เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะสามารถ ฟ้องกลับได้นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ก็แนะนำแนวทางไปนะครับ ให้ทาง จำเลยเนี่ยนะครับเขาไปพิจารณาว่าจะเอาแนวทางไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการต่อสู้คดีอาญาเรื่องของฉ้อโกงนะครับผม